หลังจากที่เราเดินทางลุยฝนกันมาเกือบตลอดทางนะครับ แล้วก็พักทานมื้อกลางวันบริเวณตีนผาหนึ่งนั้น เราก็ได้เดินทางกันต่อจนมาถึงผาที่หนึ่งกันครับ
โอเคครับ มาถึงแล้วครับผาหนึ่ง โหบรรยากาศสุดยอดเลยครับ เป็นไงครับตรงนี้
ยอดครับ อยากให้กล้องนะครับแพนไปทางนู้นนิดนึงนะจะเห็นแบบว่าทะเลหมอกสวยงามมากนะครับ
เห็นหมอก
พี่เจ้าหน้าที่บอกกับเราว่าพวกเราโชคดีที่ฟ้าไม่ทึบมาก ทำให้เห็นกลุ่มเมฆหมอกลอยกระจายปกคลุมอยู่บริเวณพื้นที่นี้ เพราะส่วนใหญ่หากฝนตกเมื่อเดินทางมาถึงด้านบนเขา เมฆหมอกจะหนาทึบ ทำให้มองไม่เห็นวิวทิวเขาในระยะไกลๆ บริเวณผาหนึ่งนี้สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย เมตร ช่วงเวลาที่เราขึ้นมานั้นสภาพอากาศจะหนาวเย็นและลมพัดแรงมาก จากจุดนี้เราสามารถมองเห็นวิวได้เกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับ และสามารถมองเห็นผาสองได้ด้วย พวกเรานั่งพักกันจนหายเหนื่อย แล้วเราก็ออกเดินทางต่อเพื่อมุ่งหน้าไปยังผาที่สองครับ พวกเราเดินมุ่งหน้าไปยังผาที่สอง โดยใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที
มีเห็บด้วยครับ ร้านนี้ไม่มี
เพียงอึดใจเดียวเราก็เดินทางมาถึงยังผาที่สองแล้วครับ ที่ผาสองนี้อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เมตร สามารถชมวิวในมุมที่สูงกว่าผาที่หนึ่งได้ครับ และด้วยสภาพอากาศที่ชุ่มชื้นในช่วงหน้าฝนทำให้พืชพันธุ์ดูเขียวชอุ่มไปทั่ว ไม่เว้นแม้แต่บนก้อนหินหรือตามกิ่งและลำต้นของต้นไม้ ทางพี่เจ้าหน้าที่บอกกับเราว่า หากเราเดินขึ้นมาในช่วงหน้าร้อนหรือหน้าหนาว อาจจะไม่ได้เห็นต้นไม้ที่เขียวชอุ่มเช่นนี้ แต่ท้องฟ้าที่เห็นนั้นอาจจะเปิดและสดใสกว่าที่เรามาในช่วงฤดูฝนครับ และจากผาสองตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะมองกลับไปเห็นยังผาหนึ่งซึ่งเราเพิ่งไปชมวิวมาเมื่อสักครู่นี้ได้ด้วยครับ พวกเราเดินออกจากผาสองมาไม่เกิน สิบห้า นาที พี่ผู้นำทางบอกกับเราว่า จุดนี้เป็นอีกจุดชมวิวที่บางกลุ่มที่มาเที่ยวไม่ได้แวะชม นั่นคือผากูรำ โดยกูรำนั้นเป็นภาษาอิสลาม แปลว่าเลียงผาครับ ที่ผากูรำนี้ เราสามารถมองเห็นผาสามได้ในระยะไกลครับ จะมองเห็นเป็นแนวเขาไล่ไปจนถึงยอดเขาสอยดาวใต้เลยทีเดียว ในขณะที่เรากำลังชมความงามอยู่ที่ผากูรำนี้นะครับ เพื่อนของเราส่วนหนึ่งก็ได้เดินทางไปถึงยังผาที่สามแล้วครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามุ่งหน้าไปยังผาสามกันเลยครับ จากผากูรำมายังผาที่สามเราใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ผ่านเส้นทางที่ชันขึ้นอีกนิดนึง ปีนป่ายเนินและโขดหินที่ปกคลุมไปด้วยพืชพันธุ์หลากชนิด
เดี๋ยวไปอันนู้นอีก
ก่อนจะเดินขึ้นเนินสุดท้ายสู่ผาสาม ปลายทางของเราในการเดินทางครั้งนี้
ครับผมตอนนี้ครับถึงแล้วครับผาสามนะครับ จุดแคมป์ของเรา
ใช่ครับ
เป็นไงบรรยากาศเป็นไงบ้างตอนนี้
บรรยากาศโอ้โหฝั่งนี้คือฝั่งพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าตอนนี้ฟ้าเปิดมากสวยมากเลยครับ
ครับ
ครับ แต่ว่า
ฝั่งพระอาทิตย์ตก
พระอาทิตย์ตกอยู่ฝั่งนี้
ด้านนี้นะครับ
เดี๋ยวตอนเย็นเราจะลุ้นกันทีว่าครับว่าฝั่งเนี้ยฟ้ามันจะเปิดหรือเปล่าแต่ว่าตอนเนี้ยทะเลหมอกตึ๊บเลยครับ สวยสวยงามมาก
ครับเดี๋ยวชมภาพมันไปนะครับ
ครับ
ผาสามนั้นอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เมตร สามารถมองเห็นวิวทิวเขาได้ราวๆ สามร้อย องศา ทางด้านทิศตะวันออก ทิศตะวันตก และทิศใต้
ครับมาชมบรรยากาศอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านฝั่งตะวันตกนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งที่พระอาทิตย์ตกนะครับ วิวสวยงามมากนะครับ ลมมันฟิว ผืนป่าตรงนี้ถ้าได้ชมนะครับ อุดมสมบูรณ์มากนะครับ ป่านี่ทึบเขียวแป๊ดเลยครับ ตรงนี้ครับ ครับผมแล้วก็ตั้งแต่จุดที่เรานะครับ รับประทานอาหารนะครับ ทานข้าวมานะครับ ขึ้นมาถึงผาที่หนึ่งนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็เราเดินทางมาที่ผาสองอีกนะครับ เป็นใช้เวลาห้านาทีเท่านั้นเองก็มาถึงผาสองแล้ว และระหว่างผาสองมาถึงผาสามนี่นะครับ ก็จะมีผาเล็กๆนะครับ ให้เราได้ชมวิวกันด้วยระหว่างทางนะครับ ใช้เวลาจากผาสองมาผาสามครึ่งชั่วโมงนะครับ และตอนนี้เราก็มายืนอยู่ที่ผาสามซึ่งเป็นจุดตั้งแคมป์พักแรมของเราเรียบร้อยแล้วครับ
เราผูกเปลกางเต็นท์ทำอาหาร เรานั่งพูดคุยกันถึงเรื่องราวในการเดินทางของวันนี้ และหลับพักผ่อนท่ามกลางพื้นป่าแห่งขุนเขาและสายลมอันเหน็บหนาวที่พัดแรงตลอดทั้งคืน การเดินทางในครั้งนี้ยังไม่จบลง เพราะยังมีบรรยากาศยามเช้าบนผาสามแห่งเขาสอยดาวใต้ ซึ่งสวยงามกว่าบรรยากาศยามเย็นในเมื่อวาน ให้ได้ติดตามชมครับ สำหรับชมไทยแลนด์ตอนนี้ ขอส่งท้ายรายการด้วยภาพถ่ายสวยๆจากเพื่อนๆผู้ร่วมเดินทางไปกับเรา แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ
จากวันนั้นที่เราไม่เคยคุ้นเคย เราและนายไม่ค่อยสนิทกัน แต่ยิ่งนานยิ่งพบทุกทีที่เจอกัน เรามีเรื่องสนุกสุขใจ จนมาในวันนี้เราและนายก็เริ่มห่างต่างคนต่างก็ไปตามเส้นทาง จะเจอกันอีกไหมก็อยากจะเจอไม่ต้องถามเมื่อไรนะที่เราจะได้เจอ เพื่อนคนนี้เฝ้ารออยู่ทุกวันสักวันนายคงส่งข่าวมา อยากจะรู้